วันนี้มาตลาดนัดเลียบด่วนสาขาแดนเนรมิตนะครับ
นำรถเข้ามาจอดก็ได้คูปองคีบตุ๊กตาฟรี3ใบ
ต้องจัดก่อนเลยฮะ
โอ้โห อันเนี้ยของดี
มีรถบัมด้วยนะ
ถึงจุดที่เราจะใช้คูปองแล้วนะครับ เข้ามาก็แอร์เย็นฉ่ำ เราต้องแลกโทเค็นก่อนนะครับ คูปองที่ได้มาก็แลกได้3เหรียญฮะ มีตู้ให้เลือกมากมายเลยนะครับ ตุ๊กตาหลากหลายและมีตู้ขนมด้วย ลุ้นเหรียญแรกกันครับ พลาด เหรียญที่2พลาด เหรียญที่3พลาด
ไม่ได้อะไรเลย
หลังจากผ่านเหรียญฟรีไป3เหรียญนะครับ ภรรยารู้สึกว่าอยากล้างตาจังเลย แลกเพิ่มอีก100ฮะ เดินหาตู้ที่ถูกชะตาครับ เจอแล้วครับตู้นี้แหละ จัดไป พลาด จัดอีกหนึ่งที่พลาด ถึงกับเบิร์นหน้าหนีฮะ พลาด อีกทีหนึ่ง พลาด พลาด ยิ้มเจือนเจือนแบบเงาเงา พลาด ในที่สุด
เฮ้ย100ได้มาอันหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่อง GodPelero